สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้อยู่ในช่องแอปพุนทาราสิบเจ็ดนะคะวันนี้ผมจะมาในเกม ดอส ขอเสียงหน่อยนะวันนี้ผมจะมาเล่นกับเพื่อน อี คิว ขอเสียงหน่อยครับ
Hello yo what's up ครับผมวันนี้คุณกำลังอยู่กับ อี คิว กับเป็นต่อ
ถูกต้องผมจะเป็นต่อแล้วก็เพื่อนผมชื่อ อี คิว นะครับทุกคน ฮาฟู แล้ววันนี้จะได้คุยกับคิวนะเอ้คิวคิวคิวอยู่นี่เออ ไปเล่นแบบสี่คนกันนะทุกคนวันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองคนพอดีอีกสองคนพอดีอ้าว เอคิวอยู่ในลิฟต์ <coughs> เย่
เอ้ยฝาแฝดครับฝา
เออใช่ฝาแฝดนะครับแต่เป็นแค่เพื่อนกันนะในตัวเรา ในตัวละครฝาแฝด
ไอเบคอนไม่เข้าอ่ะ จริงปะ
อืมเออ
อุ้ย เอ้า ครบสี่ เอ้ย
Let's go
เฮ้ย
เฮ้ยเวยอ่ะเวยอ่ะเวยอ่ะ banana banana man นะทุกคนมันคือ banana man Let's go เออวันนี้จะเล่น
ฮะ
speedrun ดีไหมคิว เอาคิวมึงไหนอ๋ออยู่นี่คิวจะเล่น speedrun ปะ เอาปะ speedrun โอเควันนี้จะมาเล่น speedrun แบบไม่ ไอคนนี้ไงมันยืนเอ๋ออยู่
แต่ทำไมมันเป็นรูปนี้แต่แต่
ไอโลกเอ๋อไอโลกเอ๋อไอโลกเอ๋อ เอ้าไม่หายเอ๋อเลยนะอุ้ย
ยา
ยา
เอาไม่มีปุ่มย่อ
แม่ เหมือนกันเหมือนกัน ไอได้แล้วเพื่อนเจอแล้วมิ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 ว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเพื่อนจะมือใหม่นะ มี
เออนิ่งโคตรนิ่งเลย เพื่อนมือใหม่
มั้งนั่นแหละ เราไม่เก็บเหรียญแต่ถ้าจะเก็บต้องมือไวนะเพื่อน นี่ สาม ลัชมานะเพื่อน โอเค
มองไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นตู้เหรอ
ไม่เห็น
อ้าว ประตูที่ห้า
ข้าลืมไปแอบหลังประตู
อ้าว โอ้ยคิวดูกูด้วยนะเล่นคนเดียวทุกรอบเลยเวลาเล่นเกมดออ่ะ โอ้ยประตูที่เจ็ด
ออกเล่นใหม่ได้ปะล่ะ
อ่ะอย่าเพิ่งเหอะมึงดูกูไปก่อน
เป็นน่ะลองตาย
แต่ถ้างั้นกูมีวิธีโง่ๆวิธีหนึ่ง
อะไรอ่ะ
กูมีวิธีโง่ๆวิธีหนึ่ง
ลอง
อย่างแรกกูต้องหารัดก่อน
เพื่อนก็ตาย
ตายดิตายคู่อะสภาพเนี้ยเพื่อนไม่เดินอะ
รัดเมื่อไหร่จะมาวะ
หรือมันมีวิธีเร่ง speed อีกวิธีหนึ่ง เข้าตู้แม่มไหม รอแป๊บนึงเพื่อน รอแป๊บจนกว่าเราจะโดนเตะออกแล้วเลือดเราจะลดแต่ถ้าไปเจอทิโมตี้กับสครีตแล้วก็อะไรอื่นๆอีกก็ตายแน่นอน เพราะว่าผมต้องตายแน่นอนนะคะเพราะว่าเพื่อนผมเรียกให้ผมตายก็ นี่
เลือดลดเกือบหมด
เสียดายไม่มีดูแล้วก็ไปเลย โอเค ไอไอทุกคนผมเจอไอ let's go บายบาย บายบายโลก
เล่นอีกครั้ง
วิง let's go เอ And so with my just take um
อืมอืมอืม อืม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  อืม เราจะอัดเสียงถึงพันเสียงเลยเหรอ
ฮะ
หรือสองพันดี
สองห้าพันเลยอ่ะปะ อ่าอ่านอกนอกเรื่องมาพอแล้วนะคิว เปิดลิฟต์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  เราคิดว่ารอบนี้เราลองมาเล่นแบบไม่ speedrun แบบมาเล่นหาของกันปะ เล่นแบบแนวหาของ
ไม่ก็เล่นแบบปกติ
หาของไงหาของทั้งหมดที่เจออะ
ถ้าไม่มี
แป๊บนึงขอขอคิวถ้าเจอไม้กางเขนถ้าเจอไม้กางเขนเราขอได้ปะ มันเราเรามั่นใจมันจะไม่เหมือนครั้งนั้นที่แบบบูมเก็บ
เก็บแล้วแล้วรัดก็มา
คือ เออ
แล้วก็ลืมแอบใต้เตียงด้วยประเด็น
ใช่ไหมเมื่อกี้รัดมันมาแบบอยู่ที่ประตูใช่ไหมคุณผู้ชมเออลืมบอกตอนนั้นไม่ได้อัดคลิปนั้นน่ะได้ไม้กางเขนแล้วรัดมาเราเห็นแต่ว่าเก็บไม้กางเขนก่อนมันก็โพ่งตายเลย ใช่เนี่ยแหละคือคำว่าโง่ โง่มันก็เป็นแบบนี้แหละ
อุ้ยได้ไฟแช็ก
เอาหัวโชคอย่างดีว่ะ
ไม่
คิวนายไม่ต้องใช้ไฟแช็กก็ได้นะนายลองไปกวนตีนฟิกเกอร์ดิ เราไปกวนตีนฟิกเกอร์ดิรับรองได้รับรอง
แค่เพิ่งมีตังค์ห้าบาทเอง
อ่ะค่ะค่ะผมมีสิบห้าบาท
สิบห้าอะไรยี่สิบห้า
เอ้ไม่ก็เขียนมีโห ว้าว เก้าไปสิบ แชะ Let's go หนึ่งร้อยเก้าสิบ
เลย
สิบเอ็ด ไปสิบสอง
ต่อไปสิบสอง
ช่วยเราลงไปด้วยกัน เจอลัชเราไม่กลัว
เพราะในห้องนี้เราไม่ตาย
ถ้าเจอลัชก็ยังไม่ตาย เราไม่มีทางตายในห้องนี้ด้วยลัชแล้วก็แอมบูธแล้วก็ดุบ
ไม่งั้นเราก็สามารถแอบตรงเนี้ยได้
เออ
เฮ้ยเลขที่ข้ามมาจากไหน
สิบสาม ห้องที่สิบสี่ รัดหรือเปล่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงไฟแตก ไปเปิดไปก่อน นั่นไงนั่นไงจองจองโต๊ะนี้จองโต๊ะนี้ เข้า โอเค
ลืมเปิดเสียง
เอลเรารู้เราต้องไปข้างหน้าเพื่อนไปข้างหน้า ไอ้คิวอยู่ไหน ตรงนี้แหละไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนทางนี้
กูตรง
ทางนี้เลยมั้ง ให้เริ่มมีแสงแล้วเพื่อนมึงอยู่ไหน เออมึงมานี่หน่อยเพื่อน มาแล้วเพื่อน
โอ้โห
คิมอยู่ไหน เจอทางแล้ว let's go ไปด้วยกัน รอบนี้เราขอรอข้างบนได้ไหมเพื่อนแต่เราจะไม่ถึงทำไมอ่ะ
ไม่ ไปด้วยกันเลย
โอเคมาเลย
แล้วไฟแช็กก็มาหมด เราชิบเป่งแน่เลยตอนห้องมืด
อีคิวเราไปหาข้างในตรงนู้นส่วนนายหาตรงนี้นะ
จบแล้วเป็น
เย่
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
สิบแปดไปสิบเก้าโอ้ยเล็กที่เพื่อนอยู่ เย่เอะเอะสิบเก้าเอ๊ะ
กด
เฮ้ยมันมาโผล่ด้านหลังกันคิว ไอหายไปแล้วเพื่อนไอ
แต่ไฟยังเป็นสีม่วงอยู่เลย
เออ ยี่สิบแล้วเลขที่ปุ่น
ยี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเลขที่อเล็ก
โอ้
หลบในห้องนี้หลบในห้องนี้คิวคิวไม่ต้องไม่ต้องตรงนี้ตรงนี้เพื่อนตรงนี้
หลบตรงนี้ได้ก้มหน้า
เออ ได้เพื่อนทะลัดมา
แต่มันไม่มา
หวังว่าจะมีไฟกระพริบหน่อยจะได้ทดสอบ
ไม่ใช่ตายคู่เลย
ขอขอเลยดีๆเหอะ ไม่ใช่แค่เหรียญ ของอะไรมันแทบไม่มีเลย
ที่เท่าไหร่แล้วยี่สิบสี่
ยี่สิบห้าก็มีสองร้อยสี่สิบ
ไอ้เป็นดู
ตาย
แล้วเป็นบอกไม่ตาย
ไหนว่าคิวมันตายตรงไหน
แล้วเป็นบอกไม่ตาย
แม่ก็ไอ้นี่ไงชีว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 ี มัน ก้ม หลังต้นไม้ใช่ไหม อย่างเงี้ยมันถึงจะได้เว้ย
แล้วก็ไม่ทำให้ตือ
อืมไม่เป็นไรเพื่อน กูกูจะยอมตายด้วยสกิป แต่มันกูขอเร่งกูขอเร่งตายนะ
เราอัดเสียงพอแล้วอัดเสียงพอแล้ว
โอเคแต่ว่าอืมไม่
เราจะอัดให้ถึงหนึ่งหมื่น
ไม่ ไม่ไม่เอามันเยอะเกิน
เก้าพัน
อ๋อเยอะเกิน
ห้าพัน
เยอะเกิน
สี่พัน
เอาแค่สองคนก็พอแล้วคนดู
สองพัน
คนดูน่าจะหนวกหูตายแล้วล่ะ เออ คือพอดีว่าเพื่อนผมเออผมว่าผมไป speedrun ไปห้องต่อไปดีกว่าผมไม่รอเลย
เออ เดี๋ยวเป็นค่อยไปตายตรงห้องสามสิบก็ได้นะ
เอาเหรอ
ความจริง เออแค่ แค่ยืนอยู่นิ่งๆอ่ะ ทำไมพวกเราโง่จังวะ จริงปะ จริงปะเป็น
ไฟกระพริบไฟกระพริบเพื่อนไฟกระพริบแล้ว ห้องต่อไปมันต้องมีแล้ว
เดินตรง เดินตรงไปรัวๆเลยเพื่อน
ดุบไม่มีอ่ะ
ถ้าไม้กางเขนมันก็สามารถฆ่าไอ้ห้องประตูที่สามสิบได้ใช่ปะ
อืมไม่ได้เพื่อน เราจะใส่ใส่ไหม
อุ้ยเทียนเทียน
มัน มันมาเจออะไรนี่
เป็นเทียน
แป๊บหนึ่ง
เทียน
มันมาเจออะไรในห้องยี่สิบเก้าวะ เก็บแม่มมา
ก็ห้องสามสิบมีไง
เทียนดับ
เปิดไฟแล้ววิ่งไปด้วยอ่ะ เปิด
เอาดิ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 
เปิดเทียนแล้ววิ่งไปด้วย โคตรบ้า แล้วเทียนก็ดับอ่ะ เทียนรู้
ส สนุกสุด
ทำไมเราไม่แอบในตู้วะแต่ตู้ก็ไม่มีด้วย
เออ
เราลืมสังเกตตัวเนี่ยเลยยืน ยืนอยู่นิ่ง
ถือเทียนวิ่งอย่างกวน
มึงไม่ตาย เราลองไปลองผิดไปผิดทางดูดิ กูผิดทาง
ฮะ ฮะฮะ
เกือบนึกว่าจะไม่ตายแล้วอ่ะ
เออ เอาใหม่รอบสุดท้ายเลยนะเด้อ รอบสุดท้ายเลยเด้อ รอบนี้ขอพูดที่ได้มากที่สุดเลยนะเด้อเออ รอบนี้ขอพูดอะไรที่แบบมันไม่ใช่แบบ
พันสองแล้วนะหนึ่งพันสอง
ไม่ใช่ สิบสองนาที
สิบสองนาทีก็แป๊บเดียว
เอออันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคิวเออเออเออ
เอาวิตามิน
เอาวิตามินไปเลยเพื่อนถ้าถ้ามึงตายก่อนกูกูก็ได้ของมึง
แต่ข้าไม่ซื้อล่ะ
ยกเว้นว่ามึงแดกหมดก่อน ตังมึงได้สามห้าบาท
ข้าไม่ได้สักบาทอ่ะ
ค่าแย่ไง
ข้าจะไม่สนแล้วนะข้าจะไปอย่างนี้ ข้าไม่สนเลย
ไม่สนอะไรเลย เฮ้ย แต่ว่าพวกเราสนเทียน
สนของที่จำเป็นอ่ะ
ไอไฟฉายไฟแช็กอะไร
อย่างเส้นไฟแช็ก
กูขอเก็บ
อุ้ยเป็นมีกองเงินด้วย
กูขอเก็บเล่น ในนี้น่าจะมีอะไรนะ เอว
เป็นมึงมองไม่เห็นจริงดิ
ไหนวะ
นี่
ไหนวะ กูกำลังคานออก
ไหนวะเป็น นี่ ทางนี้
ไปก่อนไปก่อน ไปก่อน
นี่
ไปก่อน ไปก่อนเลยกูรออยู่ในนี้ ก็เก็บนะครับว่าไปก่อนกูอยู่ในนี้เดี๋ยวกูจะวาร์ปไป ไม่ สมัยสมัยจะตุดใจ ไปก่อนเลยเดี๋ยวกูจะตามไป โอเค กวนตีนตัวเอง
ไม่มาคนเดียวเลยวะ
กวนตีนตัวเองนะ ตูดูตูดูตูดู เดี๋ยวเดี๋ยวตารอแป๊บนะเพื่อน วีนวีนนิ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 น นิ น แรงโคตรเร็ว
โอ้โอ้
เอาสิจะเป็นสตะย้อนทาง
เมื่อวานแล้วทำไมวิ่งเร็วแปลกๆ ตอนนี้ก็ยังวิ่งเร็วเลย โอ้แหม
คนนำมึงไปไกลสู่ลูกหูลูกตาแล้วเนี่ย
นี่
นี่ติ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 
ผิดขาเป็น
กูวิ่งมาเร็วไหม
อาบาจากกินเกียร์โกก็เกีย
อ่ะสุปสมัยสัส เดี๋ยวกูรอตรงนี้เอง
มันไม่ได้ต้องใช้กุญแจ
กูรอตรงนี้เองมึงไปก่อนเลย You has a one shot friend.
มันหลอกกู มันหลอกตู
มึงมีอะไรติดตัวไหม
ไม่มีเลย
ดูศพดูศพไอคิวดิ
<laughs>
ปึ๊บสักอย่างเอ๊ะ เนี่ยดมไข่มึงดมไข่กูเลยเอ๊ะเรียบร้อย
ไปเปิดเปิดแบบ
เอ๊ะเออชิบหาย
ลองเดิน
น่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
What What
โอเคได้เวลาเพิ่มเสียง เงียบไม่มีหรอก ไม่มี
ต้องหาให้ชัดนะ
ไม่มี อ้าวดูด้วยแฮะ ไม่มี ในนี้มีเปล่าฮะไม่ไม่มี เสียงอะไรฮาฮาวะเสียงใครหัวเราะวะ ชิบหายมันไม่บอกชื่อเลขห้องด้วย ห้องหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเหรอ เคียว
ลองไปเปิดดู
ใครไม่ใส่กางเกงในมาโรงเรียนคนนั้นไม่ตึ๊ด
เดี๋ยวเป็นจะพึ่ง
แป๊บนึงแล้วที่สิบห้าใช่ไหมอันนี้ก็ต้องสิบหกใช่ไหมเพื่อน
อืม ใครไม่ใส่กางเกงใน
กางเกงในมาลง
มาโรงเรียน
คนนั้นเป็นตุ๊ด
คนนั้นเป็นตุ๊ด เออตุ๊ดที่สิบหกพอดี
เออตุ๊ดสิบหกคนสิบเจ็ด อ๋อโอ้ยโอ้ย
เกือบไปแล้วเมื่อกี้จำได้ว่าเหมือนเพิ่งผ่านมาสิบห้า
สิบแปด เออ
แล้วก็ใช้หาเกมอะไรมาลงมาสองเด็กตุ๊ด
สักไหน
ตุ๊ด ตุ๊ดมันแปลห้องที่
ตุนยี่สิบ ไม่เกือบโผล่เลยด้านหลังวะ
อุ้ยมันบั๊กไอเป็นมันบั๊ก เมื่อกี้กูเห็นมันติดอยู่บนเพดาน บั๊ก น่ะ น่าเป็น มันติดอยู่บนเพดาน
อ้าวจริงว่ะทุกคน
น่ะ เอ๊ะข้าเห็น
เอ๊ะ
น่ะ
เอ้ย ไอมันทำไมไอมันอยู่ข้างหลังหนู ทำไมไอมันอยู่ข้างหลังผมวะไม่ได้ไม่เข้าใจ
อาไม่ต้องเรียกว่าอาแล้วต้องเรียกอาสไปเดอร์แมน
ไอสไปเดอร์แมน
ต้องเรียกว่าไอสไปเดอร์แมน
โอ้ยิเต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 ้โอเค
เอามองได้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 
อามองกะเตกสกปะเย็ดไก่อาจารย์เย็ดไก่เย็ดไก่เย็ดไก่อะไก่เย็ดไก่
ไก่ เดี๋ยวเราค่อยไปกวนตีนห้องที่ห้าสิบ ฟาร์มของแล้วไปกวนตีนที่ห้องห้าสิบดี
เอ
แกล้งแกล้งตัวอะไรวะ
อ ฟิกเกอร์ไงเพื่อน
เออ
ฟิกเกอร์ย่อมกระหม่อมอ่ะ เราจะไปกวนตีนไอ้ฟิกเกอร์ย่อมกระหม่อม
เล่นได้เล่นคุณยัง
ได้เลยแล้วเพื่อน
ฮะ
ฟิกเกอร์ย่อมกระหม่อมลงมาเลยครับไอ้เจ้ารัด กูเต้นเอลชัดดิ้ง
เล่นกับทางคุณตอนไหนวะ
นี่เพื่อนกูเต้นเอลชัดดิ้งใส่รัด
ฮะเล่นกับทางคุณตอนไหน
ตอนเมื่อเช้าไงตอนที่มึงออกไปแล้ว
ทำไมตอนนี้ทางคุณไม่มา
ไม่รู้ โอเค
แล้วเองล็อกบ้านทำไมอ่ะ
ฮะ
และเองล็อกบ้านทำไม
ล็อกอะไรวะ
ใครล็อก
ล็อกบ้าน
เออกูเปิดครั้งหนึ่งมันไม่ได้ อุ้ยอาเจน มึงโดน
ไหนวะเออ
ตรงหน้าด้วย อาเจน
ฮะ
ซูชิ
อ่าซูชิบินได้โอ้โห หลุดเต็มมือ โอเคทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าผมต้องกด reset แล้วล่ะแม่งเลย อย่ามาจับ
ไม่เป็นไร
กด reset แม่งไม่ได้ด้วย อ่าช่วยผมด้วยอ่า ทำไมเมื่อกี้กูกดเข้าได้วะเมื่อกี้ ทำไมเมื่อกี้กูกดเข้าได้วะ เยอะ
นั่นไงไฟฟ้าขึ้น
Cycle จะมาวันนี้กิกไปก็ ฉันจะ cycle จะมาวันนี้กิกไปกิกกิกโก
เป็นมึงโดน มึงโดน
กิกกิกกิกทำไมไม่มีเสียงอ่ะ
แต่เมื่อกี้กูเห็นเหมือนห้องยี่สิบเจ็ดล็อกอยู่นะ จริงปะ
เออ เออ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าทำไมเราเปิดได้วะ
เนี่ยไอ้ฟิน
ก็ ฮะ เออ แล้วกูเปิดได้ไงวะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็พอแล้วแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อ๋อ
ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ